ภาวะแพ้รุนแรงหรือแอนาไฟแล็กซิสเป็นภาวะที่คนไข้มีอาการแสดงต่อการแพ้สารก่อภูมิแพ้ที่รุนแรงและอาจจะเกิดอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ ซึ่งอาจจะเป็นอาหาร ยา หรือแม้แต่แมลงสัตว์กัด อาการของภาวะแพ้รุนแรงสามารถมาได้หลายระบบ ทางด้านผิวหนังคนไข้อาจจะมาด้วยเรื่องของผื่นลมพิษ คันที่ตัว หรือมีอาการบวมที่บริเวณหน้า ลิ้น หรือแม้แต่ที่มือ ระบบทางเดินหายใจ คนไข้ก็จะมาด้วยเรื่องของอาการไอ แน่นหน้าอก หรือมีเสียงวีสในปอด ทางเดินอาหาร คนไข้อาจจะมาด้วยเรื่องของอาการอาเจียน ท้องเสีย หรือบ่นปวดท้อง อาการดังกล่าวพวกนี้สามารถมาพร้อมกันในเวลาเดียวกันได้ สามารถแย่ลงในภายหลังจนคนไข้ช็อกได้ ดังนั้นเมื่อเราเจอคนไข้ที่มีภาวะแอนาไฟแล็กซิส เราจะต้องให้การรักษาอย่างทันท่วงทีเพื่อช่วยชีวิตคนไข้ ในวิดีโอนี้จะแสดงขั้นตอนของการดูแลคนไข้แอนาไฟแล็กซิสค่ะ ซึ่งจะประกอบไปด้วย 3 step ข้อที่ 1 จัดท่าคนไข้ ข้อที่ 2 ฉีดอะดรีนาลิน และข้อที่ 3 เรียกรถพยาบาล ขั้นตอนที่ 1 จัดท่าคนไข้ เราจะต้องให้คนไข้นอนราบที่พื้น หรือหากคนไข้มีอาการแน่นหน้าอก หายใจไม่สะดวก สามารถอยู่ในท่านั่งได้ แต่ขาต้องเหยียดยาวกับพื้น ขั้นตอนที่ 2 ในกรณีที่เราใช้ EpiPen ข้อที่ 1 เปิดฝากล่องของ EpiPen ออก นำตัว EpiPen ออกมาจากกล่อง ถือ EpiPen ในมือ ระวังอย่าให้นิ้วไปจับที่บริเวณปลายของ EpiPen ให้บริเวณจุกสีฟ้าอยู่ด้านบน และสีส้มอยู่ที่ขา เอา Safety Cap สีน้ำเงินออก ถือให้มั่นแล้วปัก EpiPen ไปที่กล้ามเนื้อต้นขาด้านนอกในมุม 90 องศา กด EpiPen ค้างไว้ที่ขาจนได้ยินเสียงคลิก และถือค้างไว้ 3 วินาที นำ EpiPen ออก หลังใช้ ด้านจุกสีส้มจะถูกยืดออกมา ในกรณีที่เราใช้เข็มอะดรีนาลิน นำเข็มออกจากปลอก ถือเข็มในมือ ระวังอย่าให้นิ้วโป้งไปโดนที่ปลายด้านบนของเข็ม ปักเข็มที่กล้ามเนื้อต้นขาด้านนอกด้วยมุม 90 องศาจนสุด กดหัวไซลิงลงจนสุด นำไซลิงออก เก็บเข็มในปลอกอย่างระมัดระวัง ในกรณีที่มีการฉีดอะดรีนาลีน เราจะต้องอยู่กับคนไข้ ในบางรายอาจจะมีความจำเป็นต้องให้อะดรีนาลีนโดสที่ 2 ถ้าคนไข้ยังไม่ดีขึ้นหรืออาการแย่ลง step 3 เรียกรถพยาบาล ถึงแม้คนไข้จะรู้สึกดีขึ้นหลังฉีดอะดรีนาลีนไปแล้ว แต่คนไข้ยังมีความจำเป็นต้องได้รับการดูแลต่อที่ห้องฉุกเฉินหรือโรงพยาบาล ในระหว่างที่เราเรียกรถพยาบาล ไม่อนุญาตให้คนไข้ยืนหรือเดิน เพื่อป้องกันภาวะเป็นลมนะคะ ภาวะแอนาไฟแล็กซิสถือเป็นภาวะฉุกเฉินที่เราจะต้องรีบให้การรักษาคนไข้อย่างทันท่วงที ดังนั้นถ้าเรามีความรู้ในการจัดท่าทางคนไข้ ให้อะดรีนาลีนอย่างถูกวิธีและทันท่วงที คนไข้ก็จะสามารถรอดชีวิตได้ค่ะ